Dear Nora, I am writing these lines to you, even though I know you may never read them.
เกมแนว Puzzle Adventure หรือผจญภัยไปพร้อมกับแก้ปริศนา คืออีกหนึ่ง genre หรือแนวเกมที่ยังคงได้รับความนิยมอยู่เสมอ ที่ผู้เล่นจะได้ดื่มด่ำโลกของเกม สลับกับการขบคิดหนทางไขปริศนาต่างๆ แม้ว่าช่วงหลังๆนี้ ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่ความเป็น horror มากกว่าด้านอื่นๆ แต่แล้วก็มีทีมงานอินดี้ที่ชื่อ Out of the Blue นำเสนอผลงานที่จะนำแนวเกม Puzzle Adventure แบบที่เคยเป็นกลับมาอีกครั้ง มาดูกันว่าทีมงานเล็กๆ ทีมนี้จะพาเราดื่มด่ำไปกับการผจญภัยของเสียงเรียกแห่งท้องทะเลได้ขนาดไหนใน
Oh, Harry. What have you done?
Call of the Sea Review
I've traveled so very far to find you.
เรื่องราวใน Call of the Sea จะมีฉากหลังอยู่ในปี 1934 กับตัวเอกสาวที่มีนามว่านอร่าที่เธอกำลังตามหาสามีที่หายไป โดยสามีของเธอได้ออกไปค้นหาทางรักษาอาการป่วยของนอร่านั่นเอง ดังนั้นตลอดการผจญภัยเราก็จะค่อยๆได้เรียนรู้ถึงอดีตของนอร่าทั้งความสัมพันธ์กับสามีและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนเกาะ ตลอด 5 ชั่วโมงของการผจญภัยนั้นยังมีเหตุการณ์แปลกๆและเหนือธรรมชาติมากมายที่ยากเกินกว่าเราจะเข้าใจ แต่ก็ช่วยทำให้เรื่องราวน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และตัวเอกเองยังมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกับเกาะและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการตามหาสามีของเธออีกด้วย สิ่งที่ยอดเยี่ยมของการเล่าเรื่องใน Call of the Sea นั้น คือจังหวะในการเปิดเผยเรื่องราวและปมต่างๆ ที่สามารถทำให้ผู้เล่นตื่นเต้นและอยากรู้ได้ตลอดทั้งเกม โดยเฉพาะบทพูดที่ทำออกมาได้ดีทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วม และไม่สปอยเรื่องราวจนเกินไปทำให้การรับรู้สิ่งต่างๆในเกมนี้ ก็ให้อารมณ์เหมือนทั้งเราและนอร่าช่วยกันสืบและค้นหามันมาด้วยกัน แม้ว่านอร่าจะดูรู้เรื่องราวของเกาะนี้มากอยู่ก็ตาม แน่นอนว่านี่คือเกมผจญภัยที่เต็มไปด้วย puzzle มากมาย ปริศนาภายในเกมนี้จึงจะเน้นไปที่การสังเกตจากเส้นทางที่เราผ่านในหลากหลายพื้นที่ ทั้งการสำรวจสิ่งของ เอกสารบนโต๊ะ หรือรูปภาพต่างๆ ที่จะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้น และแม้ว่าหากเรารวบรวมชิ้นส่วนคำใบ้ครบแล้วจะนำมาซึ่งคำตอบ แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ดังนั้นการใช้ทุกๆสิ่งที่เรามีและสังเกตสภาพแวดล้อม เพื่อใช้แก้ปริศนา จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใน Call of the Sea สิ่งที่น่าสับสนในส่วนของเนื้อเรื่องนั้น คือการเชื่อมโลกแต่ละพื้นที่ของเกม หรือการเปลี่ยนจาก chapter 1สู่อีก chapter 1ที่ส่วนใหญ่นอร่าก็จะแค่หมดสติและไปตื่นยังอีก area ทำให้บางครั้งก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่
My research led me to this island in the heart of the Pacific.
งานศิลป์ใน Call of the Sea ถือว่าทำออกมาได้วิจิตรการตา ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเกมจากทีมงานอินดี้ที่สามารถรังสรรค์และถ่ายทอดโลกของเกมออกมาได้อย่างสวยงาม และทำให้ผู้เล่นเพลิดเพลินไปกับการชมฉากสภาพแวดล้อมได้ตลอดทั้งเกม งานด้านเสียงคืออีกจุดที่น่าสนใจใน Call of the Sea และเป็นเสมือนส่วนหลักที่ช่วยขับเคลื่อนการเดินทางที่จะเน้นเสียงดนตรีให้เป็นแบบ ambience ของสภาพแวดล้อมทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนเดินทางอยู่บนเกาะ และยังช่วยสร้าง Impact ให้กับเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม บวกเข้ากับ voice acting ของตัวเอกอย่างนอร่าโดยเหมือนเป็นตัวละครหนึ่งเดียวที่แบกเรื่องราวทั้งเกมไว้ ไม่ว่าจะคุยกับคนอื่น หรือพูดกับตัวเอง โดยได้ผู้ให้เสียงอย่างซิซี่โจนส์ที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ต่างๆ ที่กว้างและหลากหลายมากๆ ผ่านบทพูดและน้ำเสียง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รื่นเริง เครียด หรือสงสัย ซึ่งถือว่าช่วยยกระดับประสบการณ์ในการเล่นเกมนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม
Idyllic, nameless island in the middle of nowhere. What did you find?
นอกเหนือจาก puzzle ที่เราจะได้เจอตลอดเส้นทางทั้งเล็กและใหญ่แล้ว ในแต่ละ chapter จะมีปริศนาสุดท้ายที่เปรียบเสมือนกับบอส โดยเราจำเป็นจะต้องไขให้ได้เพื่อไปต่อยัง area ถัดไป ที่มักจะประกอบไปด้วยปริศนาเล็กๆ น้อยๆจำนวนมากมาย ที่เราจะต้องแก้ก่อนเพื่อที่จะค้นหา solution หลักให้ได้ ที่ปริศนาส่วนใหญ่ในเกมนี้มักจะประกอบไปด้วย การแปลสัญลักษณ์ กดปุ่มโดยต้องเรียงลำดับให้ถูกต้อง หรือใช้คำใบ้ในการแก้ปริศนาต่างๆ ที่ส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าทำออกมาไม่ได้ง่ายจนรู้สึกไม่ท้าทาย แต่ก็ไม่ได้ยากจนอยากเลิกเล่น ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าทำออกมาเข้ากับจังหวะของเกม ที่เน้นเนื้อเรื่องเป็นหลักได้อย่างดี นอกจากภารกิจและการแก้ปริศนาต่างๆ แล้ว เรายังจะได้สำรวจ อ่านข้อความ หรือพินิจพิเคราะห์วัตถุต่างๆ ที่เจอระหว่างทาง เพื่อให้นอร่าอัปเดต journal ของเธอ ที่แน่นอนว่า lore ของโลก และเรื่องราวปูมหลังของตัวละครนั้น ส่วนใหญ่จะถูกถ่ายทอดผ่านตัวหนังสือมากกว่านั่นเอง และจากที่ตัวเกมมีหลากหลายพื้นที่ เราจึงต้องมีการเดินทางกลับไปกลับมาระหว่าง location เพื่อที่จะทำสิ่งต่างๆ ตามลำดับที่กำหนด ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอึดอัดที่สุดของเกม เนื่องจากนอร่านั้นเคลื่อนที่ช้ามากแม้ว่าจะวิ่งแล้วก็ตาม จึงส่งผลให้บางทีก็รู้สึกว่าจังหวะของตัวเกมช้าเกินไปจนน่าเบื่อ รวมไปถึงการวางปริศนาต่างๆ ในช่วงหลังๆ บางครั้งก็ยังไม่ค่อยสมเหตุสมผลอยู่บ้าง
Its shores speak to me in the whispers that carry on the reefs at night.
Call of the Sea คือเกม Puzzle Adventure หรือเกมผจญภัยแก้ปริศนาที่น่าสนใจของ genre นี้เลย ทั้งการเขียนเรื่องราวและบทที่ยอดเยี่ยมทำให้ผู้เล่นรู้สึกมีส่วนร่วม อยากจะรู้เรื่องราวต่อและดื่มด่ำได้ตลอดทั้งเกม ปริศนาที่ไม่ได้ง่ายหรือยากจนเกินไป แม้ว่าอาจจะมีบางครั้งที่ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลอยู่บ้าง ทั้งการจัดวางปริศนาเอง และการเชื่อมแต่ละ chapter เข้าด้วยกัน หรือจังหวะของตัวเกมที่บางครั้งก็ดูเชื่องช้าไปหน่อย จากการเคลื่อนที่ของตัวเอก และความสั้นของเกม แต่ด้วยงานภาพที่สวยงามเกินหน้าเกมอินดี้และงานเสียงที่ยอดเยี่ยม ทั้ง sound และเสียงพากย์รวมไปถึงเนื้อเรื่องที่ลึกล้ำและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ก็บอกได้เลยว่า ใครที่เป็นแฟนเกมแนวนี้ที่เบื่อกับเกมที่เน้นสยองขวัญและ jump scare ก็ไม่ควรพลาด Call of the Sea ที่จะพาคุณไปเดินทางกับนอร่าตามเสียงเรียกจากท้องทะเลที่ยากจะหยั่งถึง
Is the same island that haunted me in my dreams.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Call of the Sea พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
Harry, my love, I swear I will find you.